โอ้โหขนมตาไก่ย่างน้ำจิ้มมากับเจ้าไก่ จิ้มสักนิดอร่อยติดใจ ฉีกซองเห็นเป็นกุ๊กไก่ เคี้ยวเคี้ยวไปกลายเป็นไก่ย่าง ขนมทอดกรอบตาไก่ย่าง อร่อยทั่วปากหอมทั่วใจ
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
ดื่มนมเยอะจัง แม่บอกว่าจะได้สิ่งดีๆ ใช่แล้วล่ะ นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสผลิตจากนมโคสดแท้ไม่ผสมนมผง
Plus ด้วยโอเมก้า สาม หก เก้า มี ดี เอช เอ รวมไปถึงมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง และยังมีลูทีนอีกด้วย
ว้าว นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสเพิ่มคุณค่าเพื่อเด็กทุกคน
นัดเลยชีวิตมีไว้มามันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดนัดเลย
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก moment
ดีโดไอซ์โรลี่มาพร้อมกับโดราเอมอนและผองเพื่อน สดชื่นสะใจไปกับรสชาติมากมาย กินง่ายง่ายเพียงแช่แข็งหักและชิมความอร่อย หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นช้อปปี้ลาซาด้าและร้านค้าใกล้บ้าน
สนับสนุนโดยถั่วลิสงเคลือบตาโกแก่ โกแก่มันทุกเม็ด